บี เอ็ม ดับเบิลยู ปรับโฉม BMW Series ห้า ได้แก่ BMW ห้าสามศูนย์ อี M Sport และ BMW ห้าสองศูนย์ ดี M Sport ภายนอก เด่นชัดด้วยกระจังหน้าทรงไตคู่ ดีไซน์แปดเหลี่ยมแบบใหม่ขนาดใหญ่ขึ้น ดุดันด้วยไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี รูปทรงเรียวยาว ช่องดักอากาศแนวตั้งแบบใหม่ ไฟท้าย แอล อี ดี สาม มิติ รับกับไฟหน้า ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม เชื่อมต่ออุปกรณ์อำนวยความสะดวก และระบบความปลอดภัยครบครัน BMW ห้าสามศูนย์ อี ใช้ขุมพลังแบบ Plug-in Hybrid เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สี่ สูบ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ส่งกำลังร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า ทำให้มีกำลังรวมสูงสุด สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้า ราคาอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ส่วน BMW ห้าสองศูนย์ ดี M Sport ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ราคาอยู่ที่ สามล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท